สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการยกเลิกโปรโมชั่นแบบต่ออายุอัตโนมัติของผู้ใช้งานเครือข่าย ทรูมูฟ H นะครับ แพ็กเกจแบบต่ออายุอัตโนมัติของ ทรูมูฟ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบต่ออายุ 7 วัน หรือว่า 30 วัน และยังมีแบบที่ต่ออายุทุกๆ 30 วัน 6 รอบ หรือ 12 รอบทำความเข้าใจแบบง่ายๆก็คือ ระบบต่ออายุอัตโนมัติคือ จะตัดเงินตามรอบที่กำหนดมาแล้ว โดยที่เราไม่ต้องกดสมัครแพ็กเกจใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต่ออายุอัตโนมัติ 30 วัน ระบบก็จะตัดเงินเมื่อเราใช้งานครบ 30 วันแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อใกล้จะถึง 30 วัน เช่นเราใช้งานไป 27-28 วัน เราก็ควรจะเติมเงินให้เพียงพอต่อจำนวนแพ็กเกจที่เราต้องการสมัครต่อครับ แล้วถ้าเราเติมเงินเข้าไปในระบบไม่ทันล่ะ ทำยังไงดีนะสำหรับแพ็กเกจที่ต่ออายุแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเติมเงินเข้าไปไม่ทัน ภายในกำหนดที่ระบบจะหักเงิน ส่วนใหญ่จากการที่ใช้งานมา เมื่อเราเติมเงินครบในภายหลัง ระบบก็จะทำการสมัครให้อัตโนมัติเหมือนกันครับ แต่ข้อควรระวังของแพ็กเกจแบบนี้ก็คือ ถ้าเรามีจำนวนเงินในซิมไม่เพียงพอสำหรับการต่ออายุแบบอัตโนมัติ ระบบอาจจะคิดค่าบริการในการใช้อินเทอร์เน็ตของเรา ตามที่แพ็กเกจหลักของแต่ละซิมได้กำหนดไว้นะครับ แบบนี้อาจทำให้เงินที่เราเหลือหายได้นะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ จะไม่เหลือเงินไว้ในซิมเลยสำหรับเบอร์ที่สมัครแพ็กเกจที่มีโทรฟรีแถมมาด้วย แต่ในบางซิมที่ไม่มีแพ็กเกจโทรฟรีแถม ผมก็จะเหลือเงินไว้ 5 บาท 10 บาท เอาไว้โทรออกในบางครั้งเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาด เมื่อเราใช้งานแพ็กเกจที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติทุกๆ 30 วัน สมมุติเราใช้งานวันที่ 1 ระบบก็จะต่ออายุอัตโนมัติในวันที่ 30 ดังนั้นประมาณวันที่ 27 28 29 เราก็ควรจะเติมเงินให้พอดีกับจำนวนเงินที่แพ็กเกจกำหนดไว้ที่เราสมัครนะครับ เรามาดูวิธีการยกเลิกโปรแบบต่ออายุอัตโนมัติของเครือข่าย ทรูมูฟ H กันครับ วิธีที่ 1 ยกเลิกโปรเสริมแบบต่ออายุอัตโนมัติทั้งหมดที่เราใช้งานอยู่ ตัวนี้จะยกเลิกทุกตัวที่เรามีนะครับ แบบเหมาเข่งไปเลย กดดอกจัน 190 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ รหัสนี้คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ วิธีที่ 2สำหรับท่านที่จำรหัสเดิมในการกดสมัครแพ็กเกจได้ จะสามารถเลือกยกเลิกเป็นบางตัวได้นะครับ กด ดอกจัน 901 ดอกจัน ตามด้วยเลขรหัสที่เรากดสมัคร กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ยกตัวอย่างเช่น รหัสเดิมที่เรากดสมัครคือ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9785 สี่เหลี่ยม เมื่อเราต้องการยกเลิกเฉพาะแพ็กเกจนี้ก็กด ดอกจัน 901 ดอกจัน 9785 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ระบบก็จะยกเลิกเฉพาะแพ็กเกจที่เราเลือกนี้นะครับ สำหรับอีกวิธีการหนึ่งที่ผมชอบใช้งานบ่อยๆก็คือ ติดต่อ call center โทร 1242 แล้วแจ้งกับทางพนักงานว่าต้องการยกเลิกโปรตัวไหนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมโทร 1242 ผมจะโทรในกรณีที่ผมมีแพ็กเกจเดิมอยู่แล้ว แต่อยากสมัครแพ็กเกจใหม่ เพื่อป้องกันความผิดพลาดผมก็จะสมัครแพ็กเกจใหม่ให้ได้ก่อน แล้วค่อยโทรไปหาพนักงาน ให้เขายกเลิกตัวโปรโมชั่นเดิมที่เราไม่ใช้แล้ว มี 3 วิธีการนี้นะครับสำหรับการยกเลิกโปรโมชั่นแบบต่ออายุอัตโนมัติของเครือข่าย True Move H สำหรับท่านที่สงสัยว่าตัวเองใช้แพ็กเกจอะไรอยู่ หรือว่าจำไม่ได้ ให้กดดอกจัน 900 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ท่านจะได้รับ SMS ตอบกลับมานะครับ ว่าปัจจุบันท่านใช้งานแพ็กเกจตัวไหนอยู่ แถมท้ายให้นิดนึงครับสำหรับวิธีการเช็คยอดเงินของ True Move H แบบกดรหัส กดดอกจัน 123 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ